SMM TV Sport and Variety สดจริงลีกภูมิภาค รอบรั้วดิวิชั่น 2 ภูมิใจเสนอ สิงห์บั้งไฟโก้ยโสธรยูไนเต็ดทีมใน AIS ลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ลงเตะไปแล้วทั้งสิ้น 14 นัด ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 4 เก็บได้ 22 คะแนน รั้งอันดับ 7 ของตาราง โดยแบ่งเป็นผลงานในการเล่นเป็นเจ้าบ้าน 6 เกม ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 เกม ยิงได้ 7 ประตูเสีย 3 ประตู ส่วนผลงานในการเล่นเป็นทีมเยือน 8 เกม ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 2 เกม ยิงได้ 8 ประตูเสีย 3 ประตู สำหรับทีมยโสธรยูไนเต็ดผลงาน 5 นัดหลังสุดในเกมลีกโซนอีสาน ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว โดยชนะ 2 เกมและ 3 เกมล่าสุดออกเสมอ ยังไม่เคยแพ้ใครใน 5 นัดหลังสุด โดยระบบทีมในตอนนี้ของสิงห์บั้งไฟโก้ลงตัวอย่างที่สุด แต่ทว่าเกมที่ผ่านๆมามีนักเตะบาดเจ็บบ้าง จึงต้องใช้ระบบโรเตชันหมุนเวียนกันไป โดยตัวหลักอย่างเจ้าแม็กอนุสรณ์ศรีชาหลวง ลูกศิษย์ก้นกุฏิของอาจารย์จงกิจเพิ่มทรัพย์เฮดโค้ชของทีม ที่ย้ายมาจากอาร์มี่ยูไนเต็ดลงเล่นแค่ 2 แมตช์ก็มีอาการเจ็บหัวเข่าพักยาวถึง 3 เดือนทำให้ต้องหาผู้เล่นตำแหน่งอื่นมาทดแทนกองหน้ารายนี้ สำหรับความพร้อมของทีมยโสธรล่าสุด จากการเปิดเผยของนเรศมามีผู้ช่วยโค้ชได้บอกเล่ากับทีมงาน SMM TV ว่า ตอนนี้มีผู้เล่นติดโทษแบน1ราย คือชาคริสสวยรูปเซนเตอร์แบ็กผู้เล่นแกนหลักที่คาดว่าน่าจะลงสนาม มีทางด้านของคมศักดิ์ป้องศรียืนเซนเตอร์คู่กับรัฐศาสตร์จงแก้วกองกลางจะมีทางด้านของซิลล่ายืนคู่กับชยพลอุดรพันธ์ ส่วนคู่แน่ใช้บริการของนราธิปบุญสุขลาตะข่ายคู่กับทศพรเทียมสิงห์ สำหรับกองหน้าที่ต้องใช้ระบบโรเตชันหมุนเปลี่ยนกันลงทำให้ทีมมีปัญหาในแนวรุก เรื่องการจบสกอร์ที่ยังทำได้ไม่ตามที่ต้องการ และในเลกที่ 2 เตรียมหาแนวรุกมาเสริมคม โดยช่วงนี้เริ่มมีนักเตะเข้ามาทดสอบฝีเท้าแล้ว คาดว่าจะต้องเติมส่วนที่ขาดหายไปของทีมอีก 2-3 ราย จะไม่เติมผู้เล่นเยอะ เพราะระบบทีมเวิร์กยโสธรดีอยู่แล้ว เป้าหมายของทีมตอนจบฤดูกาลโค้ชนเรศบอกว่าบอร์ดบริหารตั้งเป้าไว้ที่ 60 คะแนน ซึ่งนั่นหมายถึงอันดับหัวตารางเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูว่าเฉลี่ยแล้วของฤดูกาล 2012 หัวตาราง จะมีอันดับคะแนนที่เท่าไหร่บ้าง เพราะถ้า 60 คะแนนนั่นหมายถึงลำดับที่ 3 ที่ดีที่สุดของทั่วทุกภาค และอาจได้เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกอีกด้วย วันเสาร์นี้ครับ SMM TV จะถ่ายทอดสดคู่ระหว่างยโสธรยูไนเต็ดพบมหาสารคามยูไนเต็ดจากสนามกีฬาจังหวัดยโสธรเริ่มตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป สำหรับความพร้อมของทีมคู่แข่งมหาสารคามยูไนเต็ดรับชมได้ช่วงพักเบรกรายการตะลุยแดนลูกหนังไทยครับ
ให้เต็มทุกสนาม